เอาออกได้บ่
โอ้
โอ้
หมุนอุ้ยปุ้ยจนบ่มีมองตี
ตาย
อ้าวบ่ดังเลยบัดนี้
เงียบเลยบัดนี้ครับ นี่ ทาง เทเข่าอุ้มสุดท้ายพอดีครับนี่ ไอ เทเสร็จแล้วปุ๊บ เสียงดังมาจากตรงนี้ครับ เขาว่ามีแผ่นสแตนเลสห้องอยู่ตรงนี้ แต่บ่ฮู้ว่ามันแม่นตัวนี้บ่แต่มันดังตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวเราต้องเบิ่งกัน นี่แหละครับ เหลือซ้ำนี่ <laughs> แม่งเขา อยู่ในท่อ เอ้ย นั่นหรือเปล่าใส่แผ่นสแตนเลส
เออว่ะ
ไหนดูดิ
มุนอุ้ยปุ้ยเลย
ให้เอาก่อน
เละตุ้มเป๊ะเลยครับ
เออนี่แหละคลายน็อตตัวนี้ออกแล้วก็ 2 4 ตัวสแตนเลสอีนี่ครับนี่
ตัวไหนบ้างพี่
นั่นแหละแล้วก็ฝั่งนี้
อ้าวทำไมมันเชื่อมติดวะอ๋อถอดแผ่นสแตนเลสออก
นั่นเป็นแผ่นกันสึกครับ จะมีน็อตฝั่งนี้นำ เจียวเขาแล้วเทเขาเบิดพอดีดังเอา ครับ ที่ประมาณนี้ เดี๋ยวรอเบิ่งว่ามันจะเป็นแผ่นแบบใด มีรถคันเดียวครับก็สิได้รอติ ฮะ
ยังไงต่อพี่
เอาออกแหละ
ลุงไปถอดไอ้ถังอุ้มหมด ลงไปถอดสามเหลี่ยมในถังอุ้ม
ใช้พิจารณาในการรับ ชมดูดิเองไง มันต้องเบิ่งครับว่าจะออกทางไหน
ว่าถอดอันนี้
บ้าบ่ ลองดันน็อตออกไว้ดิ
มันก็ออกแต่น็อตเลย
เอาแล้วถ้าน็อตมันไม่ประกับตัวนั้นไว้มันจะไอ้นี่ไหมล่ะ
มุนไอ้ปุ้ย
นั่นไงไอ้ช่องตรงนั้นน่ะ
ต้น แผ่นสเตนเลสเละตุ้มเป๊ะเลยเนี่ย
เดี๋ยวน็อตหายนะทีนี้
อยู่นี่หมดแล้ว
เอาน็อตตัวผู้อ่ะ
เห็นแต่หัวมันอยู่นี่นะ เละตุ้มเป๊ะเลยว่ะ แผ่นสเตนเลสนะ ต้นต้องถอดออกถอดออกไง
ต้องเขาออกก็หมุนจากทางเกลียวนี่เหรอ
เที่ยวไหน ผู้เชี่ยวชาญเคยถอดมาก่อน
หมุนเกลียวนี่ก็ยากที่กันเลย
โอ้ ต้องถอดแกนกลางดึงออกเลยนะ
ถอดแกนกลางหน่อย
เกี่ยวตัวไหน เฮ้ยต้นมันออกมาแล้วชิ้นหนึ่ง
ไหนเข้าตา
มันออกมาแล้วชิ้นหนึ่ง อีกชิ้นหนึ่งอยู่ไหนแล้ววะทีนี้
มันหมุนทางใดวะฉันออกทางที่ต้น อันนี้เขามาส่งนะที่มันถูกต้องเขาหมุนทางที่
เดี๋ยวมันต้องเอาตัวนี้ออกก่อนเดี๋ยว ต้องดันน็อตขึ้นนั่นนี่ เอาอย่างมาส่งน็อตออก ก่อน ส่งน็อตออกให้มันหลุดก่อนเพราะว่าน็อตมันเป็นตัวคมไอ้นั่นไว้ คมแผ่นสแตนเลส
เดี๋ยวมันขาดทางนี้
ก็ต้องเอาออกเบิดนั่นแหละ เอาอะไรก็ได้ดันหัวน็อตเมื่อกี้ออกนั่นเลย
รูใหญ่มันจะดันเข้าหัวด้านเล็กๆเลย หัวเย็นนะ
ไงเขาตา
ไม่ได้ เกี่ยวมันหนีไปว่ะ องศา ขึ้นมาฝั่งนี้
เดี๋ยวรอชมครับว่ามันจะเป็น ยังไง เอาออกมาแล้วครับเอาออกได้บ่
หมุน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 
โอ้
โอ้
หมุนอุ้ยปุ้ยจนบ่มีมองตี
ตาย
อ้าวบ่ดังเลยวันนี้
เงียบเลยบัดนี้ครับนี่ หามเอ้ยเป็นซ้ำนี่ครับนี่
หาซื้อกับบ่มี
เสียงดังกรอก
ใส่บ่ครับใช่สิใส่ให้บ่ใส่นี่
บ่ใส่แล้วข่อยบ่ได้ใส่เลย
ต้นไหนที่พี่เล็กว่าเกี่ยวมันเบี้ยวตรงไหนวะ
ถิ่มเลย
เออ
เวียวน้อยเดียวว่าเป็นหยังดอก
ไหนหมุนดูดิ
หมุนแล้วเนี่ย
อีกฝั่งหนึ่งดูให้มันคลายเข้าของเนี้ย โอ้ยเบี้ยวหน่อยนึงคลายเข้าออกอยู่
โอ้
เอานี่แหละครับต้นเหตุ
ใส่นี่คืนเนี่ยใส่นี่คืน
อยู่ดีๆก็ดังเท่เขาแล้วดังพอดีเสร็จงานพอดีครับ
เอาแต่น็อตใส่ไว้คืนเห็นไหม
เออ
เออ
ใส่มันก็รั่วออกทิ้งหมด
เอาซิลิโคนอุ่น ต้นไอ้คันนั้นเป็นนานยัง
ต้อง
เป็นปีนี้เหมือนกัน
ปีนี้เหมือนกัน คุกแคกเลย
เอียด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 
เอียดเลยนะ
เอาใส่น็อตให้ได้เองอ่ะสำหรับคลิปนี้จบขอจบเพียงแค่นี้ครับ
ล้วงไปใส่
ถ้ามันมีเสียงดังกันนี่ละเด้อครับ
โอ้ยเนาะ
มาเบิ่งตัวนี้ก่อนอันดับแรกถ้ารถหลายปี อันนี้ก็รถใหม่5 ปีบ่5 ปีหรือ6 ปี
5 ปี
ประมาณ5 ปีนี่นะครับ
กูเข้าข้างในให้เอามา
อ๋อ
กูมุดเข้าไปข้างในให้
ก็สิประมาณนี้ครับถ้ามันมีเสียงอยู่ตรงทออุ่มนะครับนี่
ถ้ากูมุดไปมันติดพุงเลยวะ
ตัวใหญ่อยู่เนาะ
ข้างล่างมองนี่
ไปจับเลย
มาเปิดเบิ่งรถครับ
โอ้ตกจอ
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ